สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชิมจำปาดะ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  จำปาดะคืออะไร จำปาดะคือผลไม้ชนิดหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆขนุนนะคะ นี่ไง เห็นไหม คล้ายขนุนเลย แต่ว่า เนื้อของเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ลักษณะลูกเนี่ยจำปาดะจะมีลักษณะเรียวยาว แล้วก็เปลือกเขาก็จะนิ่ม นิ่มๆ แล้วก็แกะง่าย แกะง่ายกว่าขนุนยางน้อยกว่า แกะออกมาง่ายกว่านะคะ เอ่อจำปาดะเนี่ยเป็นผลไม้ประจำของทางภาคใต้นะคะ ก็จะมีปีละหนึ่งครั้ง นุ่นก็จะสั่งมาเพื่อที่จะเอามา ชิมนะคะ ก็เหมือนเป็นผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเอง เห็นแล้วก็อยากกิน แต่ว่า จำปาดะนะคะ จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงหน่อยก็คือกลิ่นหอมกลิ่นสุกของเขานั่นแหละนะคะ จะแรงมากจนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันหอมไปจน จนมันปวดหัวอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> นี่นุ่นสั่งมา เห็นไหมลักษณะลูก เขาจะเป็น ยาวๆกว่านะคะ อันนี้จริงๆน่าจะสุกหลายวันแล้ว แต่ว่ายุ่งมากไม่มีเวลาเลย วันนี้ก็เลยคิดว่าไม่ได้แล้ว วันนี้ต้องกินให้ได้ มาปอกกันนะคะ ปกติเวลาที่เราปอกขนุนน่ะ เราก็จะกรีดตรงกลางใช่ไหม แล้วเราก็จะต้องตัด เอ่อเขาเรียกอะไรตรงแกนออก เพื่อที่จะแกะ แต่ละลูกแต่ละลูกออกมา แต่จำปาดะนะคะ เขา เอ่อ เปลือกเนี่ยก็จะบางแล้วก็เส้นใยจะน้อย ยางจะน้อยกว่า จะแกะง่ายกว่า เราสามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้เลย คือปาด ไม่ต้องปาดตรงกลาง ปาดขอบขอบ กรีดเปลือกขอบขอบ เดี๋ยวนุ่นจะทำกรีดข้างบนก่อน แล้วก็ใช้นะคะ นี่เลยก็ได้ แบบว่า จะทำคล้ายๆเหมือน เหมือนปอกกล้วยอ่ะ เออ นะ ประมาณอย่างนั้นนะคะ ว่านะคะ หอมตอนนี้กลิ่นหอมมาก จำปาดะเออเนื้อ เออ เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะ ว่า นี่ กรีดแล้ว เดี๋ยวนะคะ จะหาที่ใส่ นี้ ที่เห็นไหมคือนุ่นกรีดรอบๆนี้แล้วก็มากรีดเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะแกะแบบนี้ นี่ เห็นไหม ไม่ถนัด อ้าว นี่นะ ขอถุงใส่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปื้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวให้ดู หอมมากเลย เห็นไหม เห็นไหมว่ามัน มันจะแกะง่ายกว่าขนุนนะ คือมันจะลอก ลอกอันนี้ออกมาง่ายกว่านะคะ โอ้ยหอมมากเลย อืม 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 นี่ทุกคน อ้าว เห็นไหม มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลากินเหรอ แล้วก็ ดึงออกมา ชิมก่อนนะคะ อืม อืม เม็ด เม็ดก็เหมือนเม็ดขนุนนะคะ ไม่ใช่หรอก อืม อือหือ คือหนักมาก อันนี้ลูกสามโลสองขีดนะคะ ที่สั่งมา อือหือ ชิมไหม
อืม
<laughs> นี่เหมือนขนุนแต่ว่าเนื้อจะนิ่มๆ เละๆ แต่หวานมาก
นิดนึงก็ได้
อืม
ขอชิมนิดนึงค่ะเอาที่แบบว่าไม่นิ่ม
ชิมไม่นี่ไม่มีลักษณะของเขาเป็นแบบเนี้ย ทางภาคใต้เขาเลยนิยมเอาไปทอด เป็นขนมนะคะ เหมือนกล้วยทอดบ้านเราอ่ะ อืม ประมาณนี้ ลองซื้อมาทานดูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลผลิตกำลังออกค่ะ จำปาดะ